โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง รีซอสแพค นะครับทุกคนซึ่งมันจะไม่ได้ลงด้วยตัวจัดการไฟล์เนาะ ก็คือเราจะลงด้วยแอปอีกแอปหนึ่งซึ่งผมไปเจอมา ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่แอป เอ้ยไม่ใช่แอปคลิปนี้นะครับทุกคน
ถอยดิ ก็ออกไปดิ ออกไปเลย
คลิปที่ผมเคยสอนโหลด
ออกเลยเข้า
รีซอสแพค Faithful นะ เสร็จแล้วให้เรากดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับทุกคน เสร็จแล้วให้เรามาที่แอปนี้ ไปที่ Play Store ก่อนก็ได้ครับทุกคน
นี่ไงนี่ไงสมิธสมิธ เออสมัน
เสร็จแล้วกดค้นหานะ
นี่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 
ค้นหาคำว่าแตกไฟล์ จะเจอแอปนี้ครับทุกคนแอปสีเขียวนะ
มิเซ จัง
กดดาวน์โหลดแล้วกดเปิด
ถอยเลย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 
เราจะค่อนข้างไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับทุกคน
ถอยเลย
พอเรากดดาวน์โหลดกดเปิดมาแล้ว กดดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเสร็จแล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลดครับทุกคน
ถอยเลย เออ
อันนี้ผมขอลบอันนี้ก่อน มันจะมีชื่อแอป เอ้ยไม่ใช่ชื่อไฟล์ชื่อนี้นะครับทุกคน คอมอะไรเนี่ย 64 นะ กดเข้าไปทีนึง จะเจอตรงนี้ครับทุกคนล่างสุดคำว่า compress
ขังโซต้าได้โอ้
กดเข้าไปเสร็จแล้วกดโอเคเลย
อะไรวะเนี่ย
รอมันแป๊บนึงนะครับทุกคน เสร็จแล้วมันจะมี ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งครับทุกคน ซึ่งไม่ได้ มีนามสกุลว่า MCPA เนาะ จะมีนามสกุลอีกนามสกุลหนึ่งชื่อเป็นตัว Z อะครับทุกคน เป็นเลข7แล้วก็เป็นตัว Z กดเข้าไปทีนึง กด view เลยนะครับทุกคน กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะเจอไฟล์นี้
ยาวเสร็จไปป้อมมึงอ่ะ
กด เข้าไปทีนึงแล้วก็กด Open กดเปิดเลยครับทุกคน เสร็จแล้วทีนี้ เขาจะพาเราเข้าไปที่ตัวเกมนะครับทุกคน ซึ่งอันนี้สามารถทำได้ทุกเครื่องเนาะ ถ้าผมว่าทำได้ทุกเครื่องแหละเพราะว่า
ฝังสมิธฝังสมิธ
ก่อนหน้านี้มีหลายคนที่ทำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Play นะครับทุกคน กด ตรงลูกศร ลูกดินสอ กดไปที่ Resource Pack อันนี้เอาออกก่อน
ไอ้บอดี้ชอบใส่
มาที่ My Pack ครับทุกคน เลื่อนมาจนเจอคำว่า เนี่ย 64 คูณนะ กด
ลวงได้ลวงได้
Activate กด Play
ลวงได้แล้วนะ
ก็จะเป็น
ลวงไม่ได้หรอก
วิธีการลงอีกแบบหนึ่งเนาะผมจะไม่ลงด้วย ES file นะ
แต่มันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
เพราะ EX file มันโหลดใน Play Store ไม่ได้ แล้วก็มันเป็นไฟล์ APK ซึ่ง ถ้าเราโหลดไฟล์ APK เยอะๆครับทุกคนมีโอกาสที่ว่าเครื่องเรามันจะช้าเนาะ
เลโอวิ่งไม่เสียวเลย
โอเค มันก็จะเป็นเหมือนของผมเลยนะครับทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นการวิจัยฟาร์มเหล็กของผมเล็กๆน้อยๆ ซึ่งผมสร้างไปแล้วมันไม่ได้ผลผลิต อะไรเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปคิดวิธีมาใหม่ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็จะสั้นๆเนาะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมเลยนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับทุกคน เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ